สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวดวงกมลอุดมอนุรักษ์กุล เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนบ่อกู่วิทยาค่ะ กลุ่มของดิฉันได้รับมอบหมายให้ทำโครงงานคอมพิวเตอร์เรื่องประวัติและความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อดงไม้งามค่ะ เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่าเราเป็นคนไทยเรานับถือศาสนาพุทธ เราย่อมจะมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจประจำชุมชนและประจำหมู่บ้านค่ะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกๆท่านมาเรียนรู้และรับชมถึงสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านตำบลบ่อกุและชุมชนใกล้เคียงค่ะ นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อดงไม้งาม และในขณะนี้เองดิฉันก็ยืนอยู่ที่บ้านของคุณลุงธรรม karapakdee หรือที่ชาวบ้านเรียกว่ากวนธรรม ซึ่งเป็นผู้ทำพิธีกรรมประจำปีของศาลเจ้าพ่อดงไม้งามค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยและทำความรู้จักค่ะ
สวัสดี
วันนี้ก็จะถามว่าคุณลุงมีชื่อจริงชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อจริงชื่อธรรม
นามสกุลของคุณลุงล่ะคะ
กาลภักดี
แล้วคุณลุงมีอายุกี่ปีแล้วคะ
80 ปี
แล้ววันเดือนปีเกิดของคุณลุงล่ะคะ
วันเดือนปีเกิด มันก็ไม่รู้ว่าวันที่รู้แต่วันเกิดปีมะแม่พ.ศ.
อืม
74
อ๋อ
2474
แล้วการที่คุณลุงถูกมอบหมายให้มาทำพิธีกรรมประจำปีของศาลเจ้าพ่อดงไม้งามนะคะ แล้วก็พิธีกรรมต่างๆของศาล คุณลุงถูกมอบหมายหรือว่าถูกถ่ายทอดมาจากใครคะ
ถูกถ่ายทอดมาจากน้องชายมอบหมายออกจากน้องชายอะ ทีนี้ไม่มีคนเป็นแทนก็เขาก็ลงมา เป็นแทนนะ แบบเขาเอาแบบ เชื่อที่คนที่เคยทำมาอย่างนั้นนะ
น้องชายของคุณลุงนี่มีชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อบุตรดี karapakdee เหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วก็ในการทำพิธีแก้บนเนี่ยต้องทำช่วงไหนหรือว่าเวลาไหนหรือว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างอะคะ
ก็ทำช่วงตอนเช้า ก็มีข้อห้ามว่าวันพุธไม่ให้ทำแล้ววันพระ2 วัน
อืม
นอกจากนั้นก็ทำได้หมด
แล้วสิ่งของที่ชาวบ้านใช้แก้บนนี่มีอะไรบ้างอะคะ
ก็มีสุดแล้วแต่คนจะเขาจะบนนะเขาบนหัวหมูก็มีหัวหมูบนไก่บนอะไรเหล้าขี้ขวดอะไรก็สุดแล้วแต่คนบน
ค่ะ อืม
คนจะบนอะไรก็เขาก็มาแก้ตามที่เขาบนไว้
ค่ะ แล้วถ้าวันไหนคุณลุงไม่อยู่หรือว่าติดธุระเนี่ยจะมีใครมาทำพิธีแก้บนแทนคุณลุงไหมคะ
ถ้าลูกไม่อยู่จริงๆก็จำเป็นก็ให้นายเบ้เข้ามาแทน ให้เข้ามาแก้แทน
อืมค่ะแล้วหนูจะถามเรื่องถึงการเลี้ยงปีของศาลเจ้าพ่อเนี่ยนะคะเขาจะมีกำหนดไหมคะว่าจะถูกจัดอยู่ช่วงไหนอะคะ
ก็มีกำหนดจะอยู่ช่วงเดือน มันเป็นเดือน 7เป็นมิถุนาอะไรมิถุนากรกฎาคมเดือน 7อะ เดือนไทยก็จะเป็นเดือน
ของทุกปีเลยใช่ป่ะคะ
7 ทุกปี ถ้ามันตรงวันพุธก็เป็นแรม2 ค่ำถ้ามันตรงวันพุธก็เป็น3 ค่ำอย่างที่ดูเนี่ย
อืมแต่ห้ามแก้วันพุธ
แก้ห้าวันพุธกับวันพระ
ค่ะแล้วสิ่งของที่ใช้ในการเลี้ยงปีล่ะคะ
ก็ตอนเลี้ยงปีนี้มีเยอะ แม่บ้านเขาก็ทำขนมอะไรทุกอย่างก็มาขึ้นทีเดียวกันพร้อมกันหมดเลยก็มีหลายอย่าง
ค่ะ
มีผ้ามีเสื้อมีเนี่ยเป็นชุดมา ชาวบ้านที่แม่บ้านที่บะกัวเขาทำมาแล้วก็ มีขนมนมเนยทุกอย่าง เอามาเลี้ยงทีเดียวเลย
อืม
สบายเจ้าพ่อ ก็มีหมูสองตัว มีไก่คนก็มาแก้กันก็คนไปเท่าไหร่ก็กินกันหมดอะขายกันที่โรงไม้งามหมด
แล้วตอนทำพิธีขึ้นศาลเนี่ยต้องมีเป็นพิธีอะไรก่อนหรือเปล่าคะ
ก็ไม่มีอะถึงกำหนดพอเสร็จแล้วก็ ขึ้นได้
อืม ก็
พอทำหมูเสร็จอะทำหมูสดสุกเสร็จแล้วก็ทำขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ประมาณก่อน5 โมงอะ5 โมงเช้า
5 โมงเช้า หมูนี่ต้องเอาไปทำที่ศาลเลยหรือว่า
ทำที่ศาล
อืม
ทำที่ศาลเลยแล้วก็สับกันที่นั่นเลยสับเป็นชิ้น
ค่ะ
ใส่ตะเข่งสี่เข่งห้าเข่งอะไรก็ใส่ก็ พอเสร็จแล้วก็ แจกคนชาวบ้านที่ไปน่ะกินหมด
อืม
ไม่เอาไว้ไม่กินกันให้หมด
ค่ะ
ทีเดียวเลย
ก็วันนี้ก็รบกวนเวลาของคุณลุงมามากแล้วนะคะก็ขอขอบคุณคุณลุงมากที่เสียสละเวลามามอบความรู้และ
จ้ะ